ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ช่องเกษตรวัยรุ่นนะครับผมจะพามาชม วิธีเก็บแตงโมนะครับ ที่สุกแล้วนะครับ เราจะดูได้ยังไงนะครับว่าแตงโมที่เราปลูกไว้นะครับ อายุการเก็บเกี่ยวพอเก็บผลผลิตออกไปขาย หรือยังนะครับเราก็จะมีวิธี พามาดูนะครับหลายท่านฝากถามมานะครับ ถ้าเราเช็คที่เสียงนะครับแตงโมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับคือสุกแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์นะครับ อันนี้เสียงยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์อยู่ดีนะครับ แต่สำหรับมีวิธีที่ดูแล้วชัวร์นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับตามมานะครับ ผมก็จะพามาดู ตรงเครือหรือว่าเถาเถาของแตงโมนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือมือของแตงโมนะครับที่ เหี่ยวแล้วนะครับ สำหรับ ลูกที่มันเหี่ยวนะครับ นะครับมันจะสุกนะครับ ที่มือที่ตายแล้วนะครับ จะเหี่ยวแห้งนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับอันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะครับ เป็นสายพันธุ์จากเจียไตนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ทรงลูกหมอนนะครับอันนี้เป็น เมย่านะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะครับสายน้ำผึ้งลันลันนะครับ ของเจียไต นะครับ รู้สึกว่าจะทนทานต่อโรคและแมลงมากนะครับ สำหรับ การเพาะปลูกช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีศัตรูรบกวนเท่าไหร่นะครับ นะครับนี่จะเป็นสายน้ำผึ้งสีเหลืองนะครับ แต่ก็ยังไม่เจอลูกสุกนะครับ จะพามาดูนะครับ จะพาให้ดูเลย นะครับ สำหรับ โอ้อันนี้นะครับ จะหาสลับมือที่ เหี่ยวและแห้งนะครับ นะครับ นะครับ โอ้หายังไม่เจอเลยนะครับ สำหรับเมื่อวานผมเก็บไป เยอะพอสมควรนะครับ เต็มรถกระบะนะครับเมื่อวาน แต่ว่าผมก็ลืมถ่ายคลิปไปให้ดูนะครับ นะครับดกมากเลยนะครับนี่นะครับดูลูก นะครับ รู้สึกว่าเป็นสายพันธุ์ที่โอเคนะครับใช้ได้นะครับ ทนทานต่อโรคนะครับสำหรับถ้าเราปลูกช่วงมีนาเมษาพฤษภา ช่วงที่ไม่มีหมอกลงจัดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับ นะครับ ตามหายังไม่เจอเลยนะครับ นี่ นี่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็จะเริ่มจะแก่จัดแล้วนะครับฟังจากเสียงนะครับ นะครับ อันนี้อันนี้นี่นะครับ เจอแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้จะแห้งนะครับจะเหี่ยวแห้งนะครับ ครับสำหรับเถาตรงนี้นะครับ นะครับ ดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูว่าชัวร์แค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ อันนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่ครับ นี่ สุกแล้วนะครับแก่จัด เม็ดดำด้วยนะครับ อันนี้จะชัวร์ที่สุดนะครับแน่นอนมากเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับนี่ ถ้าฟังเสียงก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าแตงครบรอบการเก็บเกี่ยวก็ ก็น่าจะสุกไล่ๆกันแต่ว่า เพื่อความชัวร์ต้อง มือ ของแตงโมนะครับที่เราจะเก็บมันต้อง เหี่ยวแห้ง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณ ท่านท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ